สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้ครับมาอัปเดตสินค้าป่าครับ ถนนเส้นนางรองปะคำนะครับ ถนนที่อยู่ด้านหลังผมนี้จะเข้าอำเภอนางรองนะครับ วันนี้ทางฝั่งที่มีของป่านี่มีแค่ทางฝั่งร้าน ยาเกลร้านยีหมุนนะครับน้องว่าวันนี้มีสินค้าอะไรบ้างนะครับ ไปครับก็ไปรับชมสินค้ากันนี่ร้านแรกร้านยาเกลนะครับ ร้านที่สองนั่นคือร้านเยหมุนนะครับ ส่วนร้านที่สามนั่นร้านเยทุมวันนี้ไม่มานะครับ ร้านเยหมุนเรามีหมูป่าด้วยนะครับ พี่น้องนะครับเข้าไปชมสินค้าร้านแรกกันเลยครับร้านยาเกลกันเลย วันนี้มีสินค้าอะไรบ้างอ๋อคุณยาย โอ้มีมะม่วงกวนด้วยวันนี้
กวน
ครับ นี่มีกล้วยแล้วนะกล้วยฉาบ
กล้วยฉาบ
ครับ มีกล้วยฉาบกล้วยฉาบ แล้วก็มะนาวบ้านเราก็มีเนาะ
มะนาวจ้ะ
มะนาวบ้านครับ นี่ อันนี้กวนเองบอกคุณยาย
จ้ะ
กวนเองถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงละ15 บาท
ถุงละ15 บาทเองโอ้โหพี่น้องเอ้ยนายกให้พี่น้องคนดูนี่นะถุงละ15 บาทเนี่ยถุงเท่าไหร่เนี่ย คุณยายยกให้ดูดูถุงเท่าไหร่เนี่ย ถุงละ15 บาท นี่ครับถุงละ15 บาทโอ้พี่น้องได้เยอะอยู่เด้อครับนั่น ครับสินค้าต่อไปครับเป็นผักหวานครับ ผักหวานผักหวานวันนี้มีเห็ดฟางด้วย เห็ดฟางหรือเห็ดเฟือง
เห็ดเฟืองเห็ดฟาง
จ้าเห็ดเฟืองครับอันนี้มีอะไรเนี่ยคุณยาย ถุงแรกอันนี้คือ
แม่เป้งแม่แดงแม่เขาเรียกแม่แดงแม่น้อยนะไข่น้อย
อ๋อแม่แดงไข่น้อย
จ้ะ
ครับแล้วก็ถุงที่สองอันนี้คือแม่เป้งครับ
แม่เป้ง
นี่แม่เป้งแล้วก็นี่ สินค้าไฮไลท์ช่วงนี้ใหม่ๆคือ อะไรนะตะข้อ
ตะโค
หรือบักข้อเรานี่เนาะ
ข้อ
ตะข้อหรือบักข้อเนี่ยครับแล้วก็ อะไรนะเนี่ย
สารนางรองกับตะคร้อ
ลอนตาลครับ มีลอนตาล นี่ ไข่มดแดงผักหวานป่าครับนี่ ยาเกล
ค่ะกระเด็น
นี่ครับ อยู่ฝั่งเส้น ปะคำเข้าอำเภอนางรองนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูสินค้าร้านต่อไปครับร้านเยหมุนครับ มีหมูป่านะครับพี่น้อง อันดับแรกเลย นี่ครับ หมูป่า โลละ200เท่าไหร่นะคุณยาย
บาท
หมูป่าโลละ240 บาทครับนี่แม่ค้าผมคนนี้นี่ คุณยายหมุนนี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูสินค้าต่อไป มีอะไรอีกวันนี้มีอะไรนะคุณยาย
ขี้เหล็กค่ะ
ขี้เหล็กครับ เอากินเข้าไปแล้วมันจะแข็งไหม <laughs> ผักหวานป่าครับ แล้วก็อันนี้อะไรนะ
แม่เป้งมดแดง
แม่เป้งมดแดงครับพี่น้องแม่เป้งมดแดงนี่แม่เป้งมดแดง ครับ แล้วก็นี่ครับแม่เป้งมดแดงแม่เป้งมดแดงแล้วก็ไฮไลท์ช่วงนี้นะครับช่วงนี้เริ่มหายากแล้วนะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ไข่มดแดงครับ แล้วก็อะไรนะเนี่ย
ปลาย่าง
ปลาย่างครับปลาป่น
ปลาป่นปลาย่าง
นี่ คุณยายลีผมนั่งแอบอยู่นั่นน่ะ <laughs> นั่งอยู่หลังร้านนั่นวันนี้มาอยู่ทางนี้ด้วยมานั่งเล่นเนาะคุณยายเนาะมาขายของ
ช่วงนี้ของมันหน่อยรวมกันก่อน
จ้า
ลุกน้ำมันแห้ง
ตอนนี้รวมกัน เราอยู่เนาะ
จ้า
รวมกันเราอยู่
น้ำมันแห้งเหลือแต่ตะลุกกลางได้มารวมกัน
รวมกันเราอยู่ครับช่วงนี้พี่น้อง โอเคนะครับช่วงนี้ก็จะเหลือ ก็ช่วงนี้ก็มีสินค้าป่าอยู่เรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับแวะมาอุดหนุนด้วยครับเส้นถนนนางรอง-ปะคำนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ยไปครับ